ป๋าสองดาวร้องหาค่าจอด 100 บาท อ้างธรรมเนียมเขาทำกันแบบนี้เร็วๆ สงสัยที่บ้านเปิดร้านซักรีด เพราะว่ารีดเก่งจริงๆ ไม่งั้นก็ทำนา เพราะว่าไถนาเก่งจริงๆ เป็นเรื่องราวของตำรวจนายหนึ่งครับตำรวจจราจรครับ เรียกเก็บเงิน100 บาทจากรถบัสโดยสาร อ้างธรรมเนียมเขาทำกันแบบนี้ครับต้องบอกว่าทางรถบัสไม่ยอมตั้งกล้องถ่ายคลิป ชื่อเสียงเรียงนามชัดเจนมากนะฮะ สงสัยอยากกลับไปเลี้ยงหลานก่อนวัยอันควรครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของโจรในคราบตำรวจจริงๆฮะรีดไถประชาชนทำงานข้ามวันข้ามคืน มาเจอกับตำรวจขูดรีดแบบนี้ทำเอาเสียหัวไปเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับตำรวจนายนี้ต้องบอกว่าอาเฮียจริงๆ
หมอชิดค่ะ
อะไรครับป๋า
ค่าจอดค่าจอด
มีค่าจอดด้วยเหรอ เอาป๋าโบกเข้ามา
เอาเร็วครับเร็ว ประเพณีเขามีอย่างนี้เร็วๆ
เท่าไหร่อะครับ
ฮะ
เท่าไหร่อะครับ
100เร็ว
ประเพณี
ฮะ
ประเพณีต้องจ่ายใช่ไหมครับผม
ประเพณี
เหรอ ประเพณีนะฮะ เดี๋ยวรอแฟนผมแป๊บนึงนะครับผม ไม่รู้ถาม
ได้ยังเร็ว
เดี๋ยวครับผมเคยถามผู้กำกับรอบนึงแล้วเขาบอกว่าไม่ให้จ่ายไม่ใช่เหรอ
ใบขับขี่มางั้นนะใบขับขี่มา
นั่นไงครับโดนอีกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับดูนะครับ เขาเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับยศนี่นะครับ โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับทุกกระบวนการเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวนะครับพอเราไม่ให้ ตัง100เขาก็เรียกใบขับขี่ทั้งที่เขาเป็นคนโบกแล้วตรงเนี้ยสามารถจอดได้แล้วเคยถามผู้กำกับไปแล้วว่า ผู้กำกับเคยบอกว่าห้ามใครรับตังค์เด็ดขาดเพราะเขาจัดเป็นพื้นที่จอดให้อยู่แล้วนะครับ ตำรวจนายนี้นะครับเรียกเก็บนะครับ ขึ้นอ่านชื่อดิ
อะไรไม่รู้
อ่านชื่อ
มานัด
มนัสนามสกุลอะไรเปี่ยมเนตรนะครับ เดี๋ยวนะครับผม
อ้าวเอาถ่ายไว้เลยมานัดเตรียมเนตรนะคะ
เดี๋ยว พี่
ว่าไง
มนัสเปี่ยมเนตรนะครับผม
ว่าไง
ครับผมเรียก
ทำไมคะ
เก็บนะครับค่าธรรมเนียม100 บาท ผมเคยโดนอยู่นี่แล้วทีนี้ผมคุยกับผู้กำกับผู้กำกับบอกไม่มีนโยบายให้ใครเก็บเงินที่นี่
ใช่ ไม่มีนโยบายให้เก็บตังค์
จัดรถให้จอด
อันนี้เขานำ
ไม่ต้องมาอยากคุยป๋าจะทำงี้ไม่ถูกหรอกผมหาเงินมาทั้งคืน100อ่ะผมอดหลับอดนอนมาจะตายเนี่ย
ไปสิให้ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณอาชีพอะไรอาชีพอะไรผมอ่ะคุณอาชีพอะไรผม
ทำไมผมไม่มีสิทธิ์เหรอ
ผมเรียกอะไรคุณ
โอ้ยผมอัดตั้งแต่แรกเลย
อะไรแรก
ตั้งแต่แรกเลยแหละ โอ้ยกระจอกถือว่า ไล่ดูชุดพนักงาน
ดูนะคะ อยู่นี่ใช่หมดเลยใครจอดคันละ100คนขับอดหลับอดนอนมากว่าจะถึงเช้า
ค่าธรรมเนียม
มาเสียนะคะดูนะคะหน้าหนึ่งท่าน ยืนอยู่นี่ใช่หมดเลยนะคะรีดไถประชาชน
แล้วโบกแล้วทำไมอ่ะแล้วโบกเข้ามาทำหาเลยอ่ะ
ดูเลย
ไม่ทันแล้วครับท่านตำรวจพฤติกรรมพฤติการของท่านเขาบันทึกไว้หมดแล้วจะปล่อยเขาไปยังไงท่านก็ไม่รอดครับเพื่อนๆช่วยกันบอกต่อเรื่องราวนี้ไปให้ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ลงมาดูลูกน้องของท่านด้วยนะครับทำตัวเป็นภัยสังคมนะฮะตั้งตัวขูดเลือดขูดเนื้อพี่น้องประชาชน ทำงานหามรุ่งหามค่ำต้องมาเจอตำรวจเรียกเก็บเงินแบบนี้หรือครับไม่ถูกต้องนะฮะเพื่อนๆต้องช่วยกันส่งเสียงให้เข้ามาตรวจตำรวจนายนี้แล้วให้ปลดเกษียณออกไปเลี้ยงหลานให้ไวที่สุดครับเพราะว่าเป็นภัยสังคมครับตำรวจแบบนี้จะเก็บไว้ครับโอ้โหเห็นหน้าชื่อเสียงเรียงนามชัดเจนขนาดนี้ถ้าไม่ลงโทษก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับเพื่อนๆครับแบบนี้ต้องไล่ออกอย่างเดียวแล้วก็จับติดคุกครับเพราะว่าเป็นภัยสังคม